ข้อสิบสอง คราวนี้มีรูปแล้ว วาดยากมากเลยนะรูป เออมา แมนโนมิเตอร์ หลอดแก้วอันหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ มิลลิเมตร ถ้าหลอดแก้วถูกบรรจุไว้ด้วยน้ำนะครับ เนี่ยเต็มไปด้วยน้ำไปหมดเลย ซึ่งมีความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ ระดับน้ำสูงแตกต่างกันอยู่ สิบ เซนติเมตร จงหาความดัน แตกต่างระหว่างอากาศที่ พี หนึ่ง และ พี สอง นะครับ ความดันที่แตกต่างระหว่างอากาศที่หนึ่งที่ พี สอง คือ ผลต่างของความดันนั่นแหละ ก็คือ พี หนึ่ง ลบ พี สอง นะครับ ความดันแตกต่าง เราก็หา พี หนึ่ง ลบ พี สอง มานะครับ อ่ะ เราจะคิดยังไงดี เราคิดเหมือนเดิมให้รอยต่อต่ำสุดนะครับ A กับ B เราก็อ้างว่า พี เอ เนี่ยเท่ากับ พี บี เหมือนเดิมนะครับ พี เอ ณ จุดๆนี้มีอะไรบ้าง มีความดันบรรยากาศอย่างเดียวใช่ไหม เพราะว่าน้ำไม่มีความสูง ตรงนี้ก็จะมี พี หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็มี พี สอง ถูกไหม และก็มีความสูงของน้ำด้วยก็คือบวกกับ โร จี เอช เข้าไปนะครับ เราต้องการหา พี หนึ่ง ลบ พี สอง ใช่ไหม ก็ย้าย พี สอง เป็นลบก็เป็น พี หนึ่ง ลบ พี สอง ฝั่งนี้ก็เป็นโรของน้ำ โรของน้ำมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังสาม คูณ G คูณกับระยะความสูงก็คือ สิบ คูณกับ สิบ ยกกำลังลบสอง อ่ะ ตรงนี้ สองตัวตัดกันหมดนะครับ ตัดกันตัดกัน ก็จะเหลือว่าไอ้ พี หนึ่ง ลบ พี สอง เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ปาสคาล ก็ตอบข้อข้อหนึ่ง